สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบอัตราการกินน้ำมันของเจ้าเวฟคันนี้นะครับ เป็นเวฟ 110i ปี 2009 นะครับ โดยรวมอายุของรถคันนี้ก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวรถคันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ แต่ผมบอกก่อนนะ เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมอยู่ครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์เลย ส่วนของตกแต่งก็ตกแต่งแค่ภายนอกครับ ไม่ได้ตกแต่งเอาความแรงนะ แล้วก็มีหลักๆเลยที่เปลี่ยนไปก็มีแค่ท่อนะครับ อันนี้เป็นท่อผ่าหมกของแดงบางไทรนะครับ ก็มีแค่นี้เลย ส่วนอย่างอื่นก็ของเดิมหมดยกเว้นท่อกับล้อเนาะ ล้อก็เป็นล้อขอบ 17 1.4 นิ้วนะครับ ทั้ง 2 วงเลยนะ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังครับ ส่วนยางที่ใช้ยางข้างหน้าก็เป็น 60/70 ขอบ 17 นะครับ แล้วก็ยางข้างหลังเป็น 70/90 ขอบ 17 ครับ แล้วก็จะมีตัวสเตอร์นะครับที่ผมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ก็จะเป็นข้างหน้า 14 แล้วก็ข้างหลัง 34 นะครับ สภาพรถโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ทุกคนเห็นเลยนะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นการไปขับทดสอบกันครับ ตอนนี้ตี 3:40 ออกจากอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครครับ ก็รถเยอะหน่อยครับตรงนี้เป็นตลาดเช้าอำเภอพรรณา เนี่ยนะพ่อค้าแม่ค้าเต็มเลย เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันถังแรกกันก่อนนะครับรถคันนี้จะกินน้ำมันกี่กิโลต่อลิตรนะ ก็เดี๋ยวผมจะวัดจากเลขไมล์หน้ารถนี่แหละ ผมไม่มี GPS จับ เอา95เต็มถังครับ ถังแรก 1.59 ลิตรนะ ก็อันนี้เราจะไม่คิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคิดเป็นถังต่อไปกัน เพราะว่าถังแรกเราเดินทางแล้วก็เติมเต็มถังไว้ก่อน จะได้คำนวณง่ายๆ เราจะดูจากเลขไมล์ก่อนออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้เลย โอเค เติมน้ำมันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินทางเข้าตัวจังหวัดสกลนครครับ หลังจากนั้นผมจะเลี้ยวขวาไปเส้นอำเภอภูพานนะ เป็นภูพานกาฬสินธุ์ครับ สาเหตุที่เลือกไปเส้นนี้ก็ทางมันสวยนะ บรรยากาศดีครับ เราขับรถผ่านตอนเช้ารถน่าจะไม่เยอะครับ น่าจะขับง่าย โทรกู้ภัยแล้วบ่ครับ
ครับผม
โทรแล้ว
ครับผม
อ๋อ โอเค ลงดนแล้วบ่ครับอ้าย
ปล่อยสักพักนี่แหละครับ
แม่นบ่ คนปลอดภัยแม่นบ่ครับ
ครับผม
บ่เป็นหยังเนาะ
เบาๆไม่ได้
อ๋อ หลับบ่ครับหรือว่าจั่งใดครับ
ครับผม
หลับในบ่ครับหรือว่าจั่งใด
ก็วูบๆนิดนึงอ่ะ
อ๋อ โอเคครับอ้ายปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวขอแวะเติมน้ำมันถังแรกแล้วกันนะครับ ถังเมื่อกี้จะไม่นับนะ เพราะว่าถังเมื่อกี้เนี่ยเติมตอนเริ่มต้นนะ เราเติมให้มันเต็มถังก่อน อันนี้คือถังที่เราใช้ ถังนี้ 60 บาทนะครับ 1.59 ลิตร ทำไมรีบเติมจังก็ ข้างหน้ามันมีเขาอีกลูกครับ ผมไม่อยากเสี่ยงนะ เพราะว่าเราเปิดคันเร่งเยอะหน่อย เวลาตอนนี้ก็ 5:30 ครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว ทางเส้นภูพานสวยนะ บรรยากาศดีครับ ถ้าตอนกลางคืนตอนเช้าๆแบบเนี้ยรถไม่ค่อยเยอะขับง่าย เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันถังที่2กันหน่อยครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะ ถังนี้70 บาท แวะเติมน้ำมันนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นแล้วครับ 70 บาท เดี๋ยวเรามาสรุปการเดินทางรอบนี้กันนะครับนี่นะครับผมจดไว้อย่างละเอียดเลย เดี๋ยวผมมาอ่านให้ทุกคนฟังกันครับ ระยะทางรวมทั้งหมดที่เราเดินทาง 646.3 กิโลนะครับ น้ำมันที่เราใช้ไปก็ 11.473 ลิตร เติมน้ำมันไปทั้งหมด 431 บาทนะครับ ค่าเฉลี่ยการกินน้ำมันก็ 56.33 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้าคิดเป็นกิโลเมตรต่อบาทก็ 1 กิโลเมตรใช้เงินไป 0.66 บาทนะครับ ก็ 66 สตางค์เนาะ ก็นั่นแหละครับ อายุรถประมาณ 14-15 ปีนะ ทำอัตราการสิ้นเปลืองได้ประมาณนี้ผมว่าก็โอเคแล้วครับ ส่วนความเร็วที่ผมใช้ก็ประมาณ 60-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมก็ขับแบบคนใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่ได้ตั้งใจที่จะขับให้มันประหยัดที่สุดนะ ผมขับขึ้นเขาที่ภูพานก็ใช้ความเร็วแบบปกติเลยนะครับ จังหวะไหนที่เราเร่งแซงรถอยู่บนเขาผมก็เปิดคันเร่งเต็มที่นะครับ ไม่ได้ขับให้มันประหยัดที่สุดนะก็เอาตามการใช้งานจริงๆนะครับ ใน EP นี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ